มาดูหัวบุกแล้วนะคะ กำลังมีตา มีตาคือหน่อเล็กคือลูกเขา ลูกเขากำลังออกข้างๆนะคะ นี่คือบุกเดือนสิงหา ปลายเดือนสิงหาวันที่ 26เนาะ กำลังออกลูกนะคะ แต่ยังไม่แก่เนาะ ถ้าจะแก่คือเดือนพฤศจิกาธันวานะคะ เดือนนี้กำลังจะมีลูกออกข้างๆ เรามาขุดพิสูจน์กัน นี่ ดูหัว กำลังออกลูกนะคะ อ่อนอยู่นะคะ ยังไม่แก่ เราจะ อันนี้ยังไม่ลงหัว จะมีตาเขาอยู่ข้างๆหัวเยอะมากนะคะ ถ้าลูกค้าซื้อหัวไปปลูกจะได้หัวละหลายต้นมาก เราจะปาดเป็นชิ้นๆปลูก มันจะได้หลายหลายต้นมากนะคะ แต่ต้องรอเดือนพฤศจิกาเนาะ เดือนนี้ยังไม่แก่เต็มที่นะคะ เรามา ขุดพาลูกค้าดู ว่านี่คือหัวบุกหวานเรานะคะ มัน จะมีลูกออกข้างๆหัว เยอะเลย ขุดพิสูจน์ทุกเดือนนะคะ เดือนนี้สิงหา 26 สิงหา ปีพศ 2567 นะคะ เราจะไปดูเดือนสิงหาแล้วก็ กันยา ตุลา พฤศจิกา ตุลาพฤศจิกาก็เริ่มแก่แล้วนะคะ เดือนนี้ยังไม่แก่เนาะ ยังไม่สมควรขุดหัว ยังไม่สมควรขุดหัวไปปลูกโดยเฉพาะนะคะ เรายังปลูกเป็นต้นอยู่นะคะ เดือนนี้ยังมีฝนเรายังปลูกเป็นต้นอยู่ เราขุดให้ดูว่ามันกำลังออกหัวนะคะ ถ่ายทำให้ดูความรู้เล็กๆน้อยๆเรามาศึกษาไปด้วยกันนะคะ เกี่ยวกับชีวิตบุกค่ะ